ปวดคอบ่าไหล่ เรามีวิธีแนะนำง่ายๆที่บ้านค่ะ วันนี้นักกายภาพบำบัดจะมาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อและการออกกำลังกายของผู้ป่วยที่ปวดคอบ่าไหล่ง่ายๆนะคะ เริ่มจากท่าแรกค่ะ ท่ายืดกล้ามเนื้อคอ นั่งพิงเก้าอี้ มือประสานกันที่ท้ายทอย ก้มศีรษะ ใช้มือช่วยกดลงให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บนะคะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วเงยศีรษะกลับท่าเดิมค่ะ ทำซ้ำสิบครั้ง ท่าต่อไปคือท่ายืดบ่า นั่งพิงเก้าอี้ มือเอื้อมเหนือศีรษะ จับกกหูฝั่งตรงข้าม อีกมือจับขอบเก้าอี้ที่นั่งไว้นะคะ และเอียงศีรษะ โดยใช้มือที่จับกกหูช่วยออกแรงกดไปด้วยค่ะ ให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บนะคะ นับหนึ่งถึงสิบแล้วกลับท่าเดิมค่ะ ทำซ้ำสิบครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าออกกำลังกายค่ะ เราจะเรียกท่านี้ว่าท่าชินอิน นั่งพิงเก้าอี้ค่ะ หน้ามองตรงไม่ก้มหรือเงยศีรษะ ให้เก็บคอดึงไปตรงๆด้านหลัง ไม่ก้มไม่เงยค่ะ ลักษณะเหมือนเต่าเก็บคอเข้ากระดองค่ะ ค้างไว้ นับหนึ่งถึงสิบแล้วกลับท่าเดิม ทำซ้ำสิบครั้งนะคะ อาจจะมีอาการตึงบริเวณท้ายทอยได้ในขณะที่ทำค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ทำตามท่าที่เราแนะนำแล้ว ยังรู้สึกมีอาการปวดอยู่ หรือทำท่าไหนแล้วปวดมากขึ้น ให้หยุดทำท่าบริหารนั้นๆเลยนะคะ และสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ